สภาพลูกลูกชายที่คิดถึง โอ้โห เป็นไง เอ๊ะ ไหนดูดิดูหน้าตาหน่อยโอ้โหนี่นี่กอดคิดถึงพ่อ
เอาเอาดีครับเนี่ย เพิ่งจะเออเดี๋ยวสิ
อ่ะคิดถึงกอดกัน
นี่ก็บอกต้องเล่นแล้วแต่แค่แต่ไมโครโฟนเนี่ยเขารู้
อ่ะโอ้โหเป็นไงลูกชายพ่อเป็นไง
เนี่ย ไม่มีอะไรหรอกมันมันเด้งของมันเอง
สุดยอด โอ้โหสุดยอด
อีจำเจ้านี่พลังจิตนะ
เออพลังจิตนี่นี่
เจ๊ทรายก็ดีนั่นแหละ
ตัดผมมาหล่อเลย
เออคุณพ่อคุณพ่อเข้าใจผมนะ
ฮะ
ไม่ไม่
นี่นี่
อ่า สปริงหายแล้วคุณพ่อเชื่อผมเลย
นี่เดี๋ยวเอาให้มานี่ตัดผมก็หล่อเก้งเกาแหม
เออสปริงหายคือสปริงหายแล้วไม่มีอะไร
แล้วโกนหนวดด้วยนะ
ครับผมคุณพ่อ
มันมันดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะ
เออเออเออ
อ่ากอดกอดก่อน
โกตองเข้าใจเข้าใจนะ
เข้าใจอ่ะทำไงกอดก่อน
เออก็กอดแล้วแหละ
อ่ะเดี๋ยวหาให้
เหี้ยเหี้ยอะไรเตอ
โกตองกลับมานี่เพิ่งตื่นไม่ได้อาบน้ำเลย
แต่
รีบมาหาเรื่องกันเดี๋ยวฮะอะไรเอียอะไรเตอร์เหรอ
จะจะต่อไปทีเนี่ย
ใจเย็นๆดิ
ไม่ไม่ได้เพิ่งตื่นจะตัวทักตัวหายมากมันไม่ไม่เป็นไรหรอก
เพิ่งตื่นนะ
มันจะตีขวดเหล้ากันแล้วเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
ผู้หญิงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหาไฟให้แป๊บนึงนะใจเย็นนั่งรอนั่งรอก่อนนั่งรอนั่งรอก่อน
เออรอเนี่ยผมรอ
โอ้โหไงแต่ผมสะอาดเออค่อยดูเป็นผู้เป็นคนอ่ะ
ผมเนี่ยรอ
แต่แหมหมั่นไส้เสื้อทำไม ใส่ให้เหมือนคนอื่นมันไม่ได้หรือไง
เชื่อผมอะ ผมเพิ่งตื่นเลยตรงนี้ผมไม่ชอบไอโฟนเชื่อ
อ๋อเล็กมีเล็กมีไฟแช็กไหม
ผมเถอะ ไม่ไอโฟนนะมันไม่ดีนะพี่อย่าไปคุยเลย
เนี่ยเนี่ยยังไม่เลิกนิสัยไม่ดียังไม่เลิกนิสัยไม่ดี
ไม่ใช่ ถามไปลองไปคุยกับฉี่เคอะเขาดูบ้างดิลองคุยกับฉี่เคอะดูสิ
อ่าอ่าอ่า สีเครื่องคือใครวะ พุ่มกับ
พ่อไอ้ป๋องเออไม่ใช่ผู้กำกับตอนนี้พักผ่อนเถอะ
พุ่มกับหนังนี่ อ่าได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวให้สูบให้สูบแป๊บนึง
อีนั่นที่มาเนี่ยรู้เปล่า
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าสูบแล้วไม่หายนะสวยอ่ะสูบตรงนี้เดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุดให้
โอ้ยผมไม่ไม่ได้สวยหรอก ผมเกลียด Apple
อ่าอ่าเราอ่าแป๊บนึง
ระบบมันไม่ผ่าน
ระบบไม่ผ่านเนี่ยแต่ผมหล่อมากเลยนะแล้วใส่เสื้อเว้าหลังด้วยไง
ไอโฟน ผมจะปรึกษาไอ้ที่ที่ฮาตาลิ
เป็นไง ไหนหันหน้าเอกคุณหันหน้าหาก็ต้องสิ
ผมใช้แท็บเล็ตเสี่ยวมี่
แล้วกินข้าวยัง
ผมขอนอนก่อน ทางทางเนี้ยผมรู้
เดี๋ยวค่อยนอนดิเพิ่งจะตื่นมานอนอะไรเล่า
ไม่ไม่ว่า คุดน่ะมันหายไป
เนี่ยชอบเสื้อมากเลยนะ
คุดเนี่ยคุดมัน
แหเสื้อผ้าหลังด้วย
คุดที่มันมันหนีคดีความแล้วอีอีเจมรี่อ่ะ
อะไรล่ะ
ผมกินผมแพ้
อารมณ์ดียัง
ดีขอนอนพัก
ขอลำพักกันนะ แล้วแล้วกินข้าวยัง
ผมขอนอนพักก่อน เดี๋ยวรอจะช่วยดูให้ ยา
อืม
ดีแล้ว
เนี่ยพอตัดผมใหม่แล้วดูเป็นผู้เป็นคนสะอาดสะอาดสะอาดเห็นไหม
เขาจะย้าย ตอนนี้ผมเป็นอะไรพี่
เราอะเราอะต้องดีใจนะรู้ไหมโตะคง
เออดีใจ
เล็กเขาดูแลดีนะเนี่ย
แต่ผมไม่ชอบมือถือ ไอโฟน ใช้ไม่เป็นเลย
ไม่ชอบต้องดูยุเขาดูแลเราดีนะเขาช่วยดูแลเนี่ย
เออดูแลดี
ดูแลดีไหม
น้ำกินหน่อย
ถึงเวลาเขาซื้อข้าวให้กิน
แน่เออ
นอนรออย่างเดียว
ก็ต้องเข้าใจผมนะเขาจะเดินทางแล้วใกล้ๆวันสองคงจะตี
เข้าใจ อืม แล้วอย่าดื้อนะ
ไปดื้อหรอก
ถ้าดื้ออันเนี้ยขาแตกเลยนะสายยางแน่นอน
ผมไม่ดื้อหรอกผมไม่ดื้อหรอกแต่ไอ้เฮียชาติแต่มันเฮีย
อ่ารู้เรื่อง ไอ้ชาติมันดื้อใช่ไหม
มันขโมยทะเบียนปืนผมไป
ใช่เหรอ
อีจำเจ้าด้วย
ไม่เกี่ยวอะไรจำแจ๋วว่า
ไปผมขอทำอะไร ของผมสบายใจเถอะ
รู้รู้
เราจะทำแบบที่ว่าทำขำ
เดี๋ยวหายใหม่เดี๋ยวหายใหม่เอาสีอะไร
เอานี้แหละเอานี้
เขียวคาดดำ
ไม่ไม่เป็นไรมีคนต่อให้ต้องเข้าใจผม
อืม
แล้วก็ต่อเอาไปใคร
อืม
สีพอเป็นถิ่นนี่ก็เป็นเท้าเท้า
อ่าอืมเดี๋ยวดิเพิ่งแป๊บเดียวเอง
น้ำน้ำดี เออเดี๋ยวผมไม่ชอบไฮโซ
คนเขาอยากรู้ว่าเอกคุงเอกคุงอ่ะสะอาดสะอ้านเออพอใจแล้วแค่นั้นเอง
เออพอใจผมพอใจโอ้ข้างนอก
โกต๋องไม่มีเวลาถ่ายเอกคุงมากมายหรอกวันวันนึงอ่ะ
เรื่องอีพลอยจะมาเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเล่าดูแล้วล่ะ อีพลอยมันมีมีผีอยู่
อืม วันนี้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 ตัดผมสะอาดทำตัวสะอาดเดี๋ยวโกต๋อง
ผี คนหลบหนีอ่ะ
ออกไป ตอนซื้อออกซื้อกาแฟเดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก
เออ หิวหิวหิว
แล้วเวลาซื้อขนมมาฝากอ่ะแบ่งคนอื่นกินด้วยนะแบ่งแบ่งให้น้องกินบ้างนะ
แล้วตรงนี้ผมเป็นอะไรพี่ต้องดูให้ คุณพ่อดูให้ผมหน่อย
เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
นะ
พระสั่งมาเยอะอีกแล้วเหรอ
ข้างๆนั่นแหละ
สั่งข้างนะเอายาทาป่ะ
เอา อ๋อ
ทาไหม
น้ำพี่
เอายาทาป่ะ
เอาน้ำน้ำ
เอาเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวดูซื้อเดี๋ยวซื้อซีมามาให้
น้ำน้ำพี่พี่ ไม่ คือเดี๋ยวตั้งแล้ว
แต่ตัวเองก็น้ำก็อาบนี่หว่า
อาบ
ทำไมอ่ะ
ไม่
อ๋อนี่
เดี๋ยว น้ำกินที
รักสะอาดแต่ชอบสกปรกใช่ไหม
เปล่า น้ำน้ำกินทีอยู่แล้ว
รู้แล้วเอา
พี่ตองเชื่อผมเนี่ย
อ่ะเปิดกินเองเลยเอาไปกินเลย
เออ ไม่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวแม่ชีให้เขาปรึกษาแล้วเขา
อ่ะถือกล้องให้กระต๋องหน่อยถือกล้องถ่ายกระต๋องถ่ายกระต๋องหน่อย
เออเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเปิดน้ำให้อ่ะถือกล้องให้ดี
เออ เออ
ถือกล้องให้ดีถือดีๆถ่ายกระต๋องไว้ดิอ่ะถือไว้
เออผีกระป๋องเลย
อ่ะถือถือถ่ายเดี๋ยวเปิดน้ำให้
เออ เออถูกต้อง เอาที่ก่อน
อ่ะถือกล้องให้ดีถือกล้องให้ดีถ่ายกระต๋องถือให้เป็นหน่อยเด้โหยให้เป็นฝีมือหน่อย
เออ เออ เออถือไว้
อ่ะ
โอเค
อ่าอ่าอ่าให้ให้ให้ตอนนี้ให้เอกคุงถือกล้องอยู่
ถ่ายวิดีโออยู่
ถือเป็นเปล่า
เออเป็น
เห็นหน้ากระต๋องไหม
เห็นเห็น เดี๋ยวถ่ายให้
ไม่มีนิ่งไม่มีนิ่งอ่ะกินน้ำเถอะ
เออไม่นิ่งหรอก
อ่ะไม่นิ่งหรอกไม่นิ่งหรอกคนนี้ถืออะไรไม่เคยนิ่ง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นผีแบบม่วงเฉย
อ่า
เขารู้เลย เดี๋ยวดูผู้หญิงเดินเดี๋ยวดูใครเดิน
อ่า
ดูรู้เอง
เออวันนี้เป็นอารมณ์ดีๆทั้งวันนิสัยนิ่งๆเงี้ยเดี๋ยว อ่า
ค่อยชั่วนะ
ดีขึ้นไหม
อืม
ถ้าไม่ดื้ออะไรเดี๋ยวน้องเอาซื้อกาแฟเดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก
ไม่ได้แล้วไม่ได้เดี๋ยวค่อยชั่วแล้วกินน้ำ
อืม
สักขวดสองขวดเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนกะได้นะ
เนี่ยพอตัดผมมาดูสะอาดสะอ้านแต่เกลียดหมั่นไส้สารใส่เสื้อเนี่ยเนี่ย
ไปแล้วกลับกะได้ มันใช่
หมั่นไส้เด้
แล้วจะได้ถูก
อาศัยถูกอาถอดอาศัยถูกอาถอดเสื้อใส่ถูก ลองลองใส่เสื้อให้ถูกสักครั้งเนี่ย
แล้วเขาซึมเข้ามาซึม
อ่าถอดใส่ใหม่ถอดใส่ให้ถูก
เมื่อเมื่อคืนนะ ฐานเด้งต่อหน้าต่อตาผมเลยเชื่อผมนะผมถืออยู่
อ่า เมื่อคืนไฟแช็กเด้งหน้าตาเลยเหรอ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันเด้งเองเลยเยี่ยพลังจิตมันสูงเกินมันจำแจ๋วอะ
เออ ไม่ ไอไอไอเราก็นึกว่าเรื่องผีอ๋อ
เขาเคยเจอหลายคน ไม่ใช่เรื่องผีเลยเรื่องผมสงสัยว่าไฟแช็กเด้งอะไรเพราะอะไร
เราสงสัยว่าไฟแช็กมันเด้งได้ไง
ใช่ถามเลยเขาขาตาเลยบางคนเขาเห็น
กระตาแล้ว
คาตาผมเนี่ยกับที่ผมเห็นเนี่ย
ใช่เหรอ ไฟแช็กเด้งกับตาเลยเหรอ
เออ เด้งกับตาถามมาลาลีเออ
เออ
ดูเต็มดูติวดูทำไม เดี๋ยวดู
มันเด้งได้ไงไฟแช็กเด้งกับตาเลย
มาดูทำให้อยู่
เด้งขาเด้งต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
ไปต่อแว่นตาสักอันดิ
อ่ะได้เดี๋ยวเอาให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าบ้านเอาให้เลยแหมเออใส่เสื้อเหมือนให้เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย แต่กูได้ให้ดาวนะเสื้อนี้เสื้อผู้หญิง
ผมเลิกไว้ระดับตาผมช้า
ทำไมนะ
ผมไม่มีเส้นประสาทรอบดวงตาระวังต่างดาวมาเชื่อมนะ
ไม่มีไม่ไม่มีเส้นประสาทเลยนะ
มาเชื่อมต่างดาวมาเชื่อมระวัง
เอกคุงไม่มีเส้นประสาทเลย ไม่มีเส้นประสาทตา
ไม่มีจริง
ไม่มีเหรอ
เออผมเนี่ยไปต่องต้องรู้เดี๋ยวมาลอง
รักอ่ะ
ผมต้องใส่แว่นดูเป็นใส่แว่น
อาจจะอ๋อเส้นประสาทตาไม่ดีเอกคุงเขาเป็นคนที่ไม่มีเส้นประสาทตานะ
แว่นแว่นอันนึง สายตาเอียงเอียงเอียงเยอะเหมือนกัน
เอียงเท่าไหร่
ผมไม่รู้หรอกเอียงสี่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ไม่ใช่อยากได้แว่นกันแดดหรืออยากได้แว่นสายตา
แว่นกันแดดผมสู้แดดไม่ได้
อ๋อสายตาสู้แดดไม่ได้เพราะว่าแพ้แสง
มันแพ้แสง แล้วมันมองไม่ชัด
เส้นประสาทตาไม่ดี
มันคือมันไม่ดีมันมันมันปวดหัว
อ
ปวดืตา
มอืม
เป็นอย่างนี้มานานแล้วจริงๆ
เอาแว่นสายตาไหม
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดอ่ะ
ไปตั้งแต่เกิดใช่ไหม
แว่นมันแตกไม่รู้ทำไงอ่ะ
เหรอน่าสงสาร
เอาดิขอขอหนึ่งขอด่วนเดี๋ยวผมจะไปไกล
ได้ได้เดี๋ยวหาเดี๋ยวจัดให้วันนี้เลย เอาแว่นสายตาหรือแว่นกันแดด
แว่นกันแดดอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนเถอะ
เอาเอาเอาไปก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวโกตองจัดการให้วันนี้เลย
อืมอืม
ขออย่างเดียวอย่าดื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ดื้อเดี๋ยวมีขนมมาฝากด้วย
อืม อืมอืม
อ่ะแล้วนั่งตายแต่ผมหล่อเออดูดีขึ้น อ่ะเดี๋ยวโกตองไปกินข้าวแล้ว แล้วกินข้าวยัง
ยังเอาแว่นแว่นมาก่อนเถอะ เอาแว่นมาก่อนเถอะ
อ่ะเป็นสุคนสุขุมนุ่มลึกแบบเนี้ยเออค่อยน่าคุยด้วยหน่อย
แล้วก็เออรู้แล้วมันจะสุขุมไม่ได้แล้วแพ้แสงแดด
อ่ะ ฝากกดแชร์ฝากช่องก่อนเดี๋ยวไป
ฝาก subscribe ไรเดอร์ให้ชีวิตที่ชอบเดินทางด้วย
มองหน้าเดี๋ยวมองกล้องด้วย มองกล้องด้วย
นะนิชา ไหนไม่รู้หรอกไอ้นิชาอีกคนนิชาจริตวงศ์มี
นิชาทำไมอ่ะ
อ่า ก็ว่านิชาก็ขอให้ว่าพอร์ตวันเนี่ยรู้ว่าจะคุยได้
อ่า อ่า
คุยได้เดี๋ยวคุยทางนี้
อ่า อ่ะฝาก
เดี๋ยวก็เอาไปซื้อมือถือ
ฝากกดแชร์ฝากช่องด้วย
เออรักนะเออ subscribe ไรเดอร์ให้ชีวิตชอบเดินทาง
ชื่อช่องชื่ออะไร
ติดพี่ปอนปานฉิมชีวิตชอบเดินทาง
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวขอนอนก่อนพี่
โอเคตามบายนะ
เออทำไม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากเดี๋ยวเขาจะ
ไม่ขอแว่นเนี่ยลืมแว่น
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวจัดให้เลยเอาแว่นอะไรสี่สิบห้าสิบบาทใส่ได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวผมใส่
อ่ารู้เรื่องเดี๋ยวจัดให้
ให้ให้มันใส่ได้เอง
แล้วช่วยรักษาด้วยนะเอาอะไรที่เอามาให้อ่ะช่วยรักษาด้วยนะ
เออ ได้ได้ได้
โอเครู้เรื่อง
ขอขอแว่นด่วนนะ
รักษามันอยู่นานนะหรือเปล่า
เออ